ซาร่าเปิดไพ่เช็คดวงได้ไพ่ดีที่สุดเจอทักสนั่นจะมีข่าวดี นักแสดงสาวอารมณ์ดีซาร่านลินโฮเลอร์หรือซาร่า เอ เอฟ อยู่ดีๆ ก็งานเข้าถูกชาวเน็ตสงสัยว่าเป็นคนในข่าวดาราสาว อายุ สามสิบ ซุ่มท้องแก่ใกล้คลอด และเมื่อไม่นานมานี้ดาราสาวเพิ่งเปิดตัวรักครั้งใหม่เป็นแรปเปอร์หนุ่มต่างชาติแอดจอแดน ที่มาจับจองพื้นที่หัวใจไปเต็มๆซึ่งย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนสิงหาคม สาวซาร่าเพิ่งมาร่วมรายการโดนเทเซ่มาที่แพท และเจ้าตัวได้มีการเปิดไพ่เช็คดวง ซึ่งเธอหยิบขึ้นมาสี่ใบดังนี้ ไพ่ใบแรก Three of Wands เป็นไพ่การรอคอยแต่คุณเห็นโอกาสแล้วว่าอยู่ข้างหน้า เป็นช่วงที่รอเวลาความสำเร็จซึ่งจะสำเร็จแน่นอน ไพ่ใบที่สอง Strength หมายถึงผู้หญิงคนนี้มีความอ่อนโยนสามารถเอาชนะเจ้าสิงโตตัวนี้ได้ด้วยสติปัญญา ดังนั้นหมายความว่าจะหาเงินได้ด้วยความสามารถซึ่งงานที่จะเข้ามามีความยากเจอคนที่แตกต่างมีภาระเยอะ แต่เรามีสติปัญญาแก้ไขเรื่องการเงินให้ผ่านพ้นไปได้ ไพ่ใบที่สาม Six of Wands เป็นไพ่ที่ดีที่สุด ไพ่แห่งชัยชนะเป็นไพ่ที่บ่งชี้ถึงการแต่งงาน การมีความรัก ไพ่ใบที่สี่ The World หมายถึงความสมบูรณ์การงานก็มาถึงจุดความสำเร็จ หรือความสัมพันธ์มาถึงจุดสูงสุดของมัน ทุกอย่างสมบูรณ์ จบลงด้วยการแต่งงาน